เตรียมพบกับ autolifethailand.tv โฉมใหม่ในทุกช่องทางครับ เว็บไซต์ YouTube Facebook และ TikTok ครับ Motor Expo นี้เล็งคันไหนก็มั่นใจนะครับ แค่เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทครับ สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บูธของ GAC นะครับท่านผู้ชมครับ มี product ใหม่มาเปิดตัวในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งนี้นะ นี่คือเจ้า Aion Y Plus 490 Premium มีการเติมออปชันเข้าไปนะครับในเจ้า Y Plus ปกติ ในความเป็น GAC นะครับท่านผู้ชมครับเขามีการปรับปรุงในเรื่องของกลยุทธ์การตลาดอยู่พอสมควรนะ ปรับลดราคาของ Aion Y Plus ลงไปเหลืออยู่ 900,000 กว่าบาทนะ และเพิ่มเติมรุ่นนี้เข้ามา Aion Y Plus 490 Premium ด้วยการใส่ออปชันเข้าไปเพิ่มเติม 24 รายการนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีความประทับใจและออปชันที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยต้องบอกเลยว่า เฮ้ย ใช้ได้เหมือนกันนะ ในรูปร่างหน้าตาเหมือนเดิมนะครับ ในความเป็น Y Plus เหมือนเดิม 24 รายการของอุปกรณ์ที่ใส่เพิ่มเติมนะ มีอะไรบ้างนะครับ กล้องไม่ใช่ 360 องศาแล้วตัวนี้เป็น 540 องศา มีกล้องด้านล่างส่องพื้นนี่ด้วยนะครับ Adaptive Cruise Control ตัวเต็มมานะครับ เป็นแบบ Stop and Go ด้วยนะ อันนี้ถือว่าดีมาก ๆ แต่ไฟหน้าเหมือนเดิม ยังไม่ได้ใส่เทคโนโลยีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เพราะมันเป็น LED เต็มระบบอยู่แล้ว เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติให้คุณอยู่แล้วนะครับ และออปชันที่ใส่เข้ามาอีกนะครับ อยู่ด้านในนะครับอ๋อนี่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 ล้อยางเปลี่ยนลายล้อด้วยนะครับ นี่ 215 50 R18 นะตัวนี้ล้อไม่ใช่ด้วยนะล้อเปลี่ยนมาจากเจ้าตัว Y Plus ในตัว Elite ด้วย เออ นี่ดูดีขึ้น ดูสปอร์ตขึ้น สวยขึ้นนะ เออ ดูแมนขึ้นเว้ย กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาเหมือนเดิมนะครับ มีกล้อง 360 ที่เป็น 540 แล้วตัวนี้ ออปชันที่ให้มาเพิ่มเติมมากขึ้น ดีไซน์ด้านนี้เหมือนกันหมดนะ ไม่มีปัญหานะ เพิ่มเติมไฟฟ้าที่ฝาท้าย วู้ เปิดไฟฟ้าแต่ยังไม่มี kick sensor นะครับ kick sensor ยังไม่มีอันนี้เปิดฝาท้ายไฟฟ้าเฉยๆพื้นที่ห้องโดยสารเหมือนเดิมนะครับพับเก็บเหมือนเดิมนะความใหญ่โตของห้องโดยสารต้องยอมรับว่าในความเป็น Aion นะครับ Y Plus เนี่ยใหญ่ที่สุดในคลาสแล้วและนี่มีกันหนีบด้วยนะ นี่มีกันหนีบให้ด้วยเอ้ย ไม่ได้ขี้เรไม่ได้ขี้เรเติมเข้ามาไม่ใส่มาตั้งแต่ตัวต้นว่ะ นะเนี่ยไปดู นี่ภายในของเขานะ ประตูเนี่ยผมชอบมากบานมันเปิดใหญ่มากนะครับแล้วนี่เป็นสีฟ้าด้วยเว้ยนะ มีซี่ที่วางของ นั่งได้นะ เลื่อนไม่ได้นะจ๊ะเลื่อนไม่ได้นะเบาะแต่เพิ่มเติมนี่มาให้นี่ อันเดิมไม่มีนะที่พักแขนให้มาครับผม เว้ยแต่มันนั่งดีตัวนี้นั่งสบายจริงนะครับมันใหญ่นะนี่ช่องแอร์ตรงนี้ Aion ตรงนี้นะครับแอร์ยังเป็นแค่2โซนด้านหน้านะช่องเสียบ USB-A ให้มาอีก1จุด นะครับนี่ท่านผู้ชมดูผมนั่ง สบายไหมล่ะ เนี่ยพื้นที่ โคตรสบายเลยนะเดี๋ยวเราขยับมานี่ดีกว่า เนี่ยโอ้โหสบายมากแล้วมีที่รองศีรษะสำหรับผู้โดยสารตรงกลางนี้ด้วยนะ นี่นะโอ้โหนั่งดีนะออโต้นะจ๊ะออโต้4บานนะจ๊ะสั่งเปิดปิดด้วยเสียงได้ด้วย ฮัลโหล baby
มีอะไรให้ช่วยไหม
มา เปิดกระจก
เปิดหน้าต่างทั้งหมดให้คุณ
ฮัลโหล baby
อยู่ค่ะ
ปิดกระจก
ตกลง ปิดหน้าต่างทุกบานให้คุณ
เป็นไงแต่ต้องเป็น Hello baby นะ
อยู่ค่ะ
<laughs> ตอบด้วยอยู่ค่ะเปิดซันรูฟ
ตกลง เปิดซันรูฟให้คุณ
เขาอ่าน AI เขาจำเสียงดีมากครับท่านผู้ชมครับ นะ
ฉันไม่เข้าใจลองพูดคำใหม่
เปิดวิทยุ
ฉันจะลาออก
นะนี่งอนไม่เข้าใจปุ๊บลาออกเลยโอ้โหขี้งอนว่ะ Hello baby
มีอะไรให้ช่วยไหม
เปิดวิทยุ
ฉันไม่เข้าใจลองพูดคำใหม่
อ้าวแล้วจะยังไงล่ะเปิดเพลง
ฉันจะลาออก
นั่นขี้งอนด้วยขี้งอนด้วยสั่งไม่เข้าใจลาออกเลย Hello baby
มีอะไรให้ช่วยไหม
ปิดซันรูฟ
ตกลง ปิดซันรูฟให้คุณ
เจ๋งป่ะ เฮ้ย และที่เพิ่มเติมมาอีกนะครับท่านผู้ชมครับเบาะที่นั่งนะครับในตำแหน่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับไฟฟ้า4ทิศทางเพิ่มเข้ามาให้แล้ว
โปรดพูด
โอ้ จะมาพูดอะไรลาออกไปแล้วดิจะมาพูดอะไรล่ะแหม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่มีอะไรขึ้นมาเนี่ย แต่ตรงเนี้ยผมชอบมากนะธรณีไม่มีนะ มันไม่มีตัวสะดุดเลยเนี่ย เวลาเดินเข้าเดินออกเห็นนะ ง่าย อันเนี้ยเหมาะสำหรับผู้ใหญ่นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับผู้ใหญ่มากๆ และมาดูนี่ นะที่วางของราคาล้านหนึ่งก็ยังพอได้วะ นะครับ นี่ครับนะ Welcome Seat นะ ปิดประตูเบาะเลื่อน Wireless ได้ด้วยนะครับ หน้าจอเหมือนเดิมนะ 15 นิ้ว มีเนมา มีฟังก์ชันอยู่เยอะนะอ๋อมีเป่าลมนี่ มีเป่าลมระบายอากาศที่เบาะโดยสารผู้ขับขี่ด้วย โอเค นะครับ มี iPaddle มา เดี๋ยวเราดูใน ฟังก์ชันเขาโหมดการขับขี่ยานพาหนะ อ่ะ นี่ Edico การขับขี่อัจฉริยะนี่เป็น 2.0 ด้วยนะครับ นี่มีอะไรบ้าง แจ้งเตือนความปลอดภัยความเร็ว แจ้งเตือนการชนด้านหน้า เบรกมือ Active ช่วยกรณีออกนอกเลนนี่ก็เตือนรถออกนอกเลนแล้วก็ดึงพวงมาลัยกลับนะครับ แสดงระยะห่างตามแนวยาวของรถคันหน้าก็คือเตือนรถคันหน้า นะ เชสซีนี่นะหมวดพวงมาลัยบางเบาสะดวกสบายกำลังกายก็โอเคบอก อันนี้ยังไม่ยอมเปลี่ยนซอฟต์แวร์อยู่นะครับนี่ไฟสูงนี่เป็นไฟสูง auto นะครับ มีล็อกหน้าต่าง มีให้เยอะมากครับท่านผู้ชมครับ เยอะมากเนี่ย เปิดเซ็นเซอร์ประตูปิดหน้าต่างอัตโนมัติเมื่อล็อกรถ นะครับ กระจกมองหลังด้านนอกนี่กระจกมองข้างพับอัตโนมัติ เยอะครับเนี่ยที่ปัดน้ำฝน auto นี่ได้หมดเลย ดีจริงดีจริง การตั้งค่าหน้าจอเนี่ยความสว่าง หน้าจอเฮ้ย ตั้งล็อกไว้ปะเนี่ย ไม่ไปว่านี่ตั้งล็อกไว้แน่เลย นะครับระดับเสียงมิเตอร์นี่นะ มีเยอะแยะการตั้งค่าเอฟเฟกต์เสียงเต็มเลย นะครับมีให้เล่นเยอะครับท่านผู้ชมมีให้เล่นเยอะมาก นะเราเขาสามารถที่จะปรับ ambient light นะครับ ให้เข้ากับจังหวะเพลงได้ด้วยนะตัวนี้ตัวใหม่นี้นะทำได้ นะ ตัดแสง auto นะครับ ปรับแบบ manual ก็ได้นะ คุ้มค่าขึ้นนะครับ ทำไมไม่ทำราคานี้มาตั้งแต่ต้นนะออปชันนี้ในราคานี้ตั้งแต่ต้นผมว่าขายได้ พอไปลดราคาตัวเก่าแล้วก็มีตัวใหม่มา มันก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจในความเป็นแบรนด์ไอออนนะครับก็น่าเสียดายนะ แต่รถดีนะ รถใช้ได้เนี่ยวัสดุอุปกรณ์ดีนะครับ ขับเขิบก็ใช้ได้ เดี๋ยวเรารอตัวนี้กับเจ้าตัว 490 นะครับ ตัวพรีเมียมตัวนี้ ถ้ามาเมื่อไหร่เราจะเอาไปลองขับ เพราะว่ายางเปลี่ยน ล้อเปลี่ยน feeling น่าจะเปลี่ยนไปแล้วไปดูออปชันที่เขาให้มาระบบ Adaptive Cruise Control เขาเป็นอย่างไร แม่นยำมั่นใจได้มากน้อยแค่ไหนไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีก 3 คันที่มีวี่แววว่าจะทำตลาดบ้านเราด้วยไปในตระกูล Hyper ทั้งหลายของ Aion นี่นะ เปิดปุ๊บ เลื่อนเบาะมาให้นะจ๊ะ เข้าออกง่ายๆ แต่ผมชอบความเป็น Aion นี้นะเนี่ยประตูมันกว้างเข้าออกง่ายนะครับ อันนี้ก็ต้อง ยอมรับอันไหนดีก็ดีอันไหนราคาวางไม่ดีก็ต้องว่ากันไปตามตรงไปดูรถซุปเปอร์คาร์อีกหนึ่งคันไป นี่ครับอีกหนึ่งตัวนะครับของ Aion นะ เทคโนโลยีเขานี่คือ Hyper SSR มาไม่เยอะครับ แค่พันกว่าแรงม้าแรงบิดที่ 1,200 นิวตันเมตร ในราคาที่ประเทศจีน 1 ล้านหยวน บ้านเรา 5 ล้าน 6 ล้านแน่นอน นั่นคือราคาที่ยังไม่ได้ขายนะ ถ้าราคาขายไม่ต่ำกว่า 8 ล้านบาท แต่ในวันนี้ยังมีแค่พวงมาลัยซ้ายยังไม่มีพวงมาลัยขวามาให้เลือกนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่ารายละเอียดของรถเขาเป็นอย่างไรแต่ดูดีไซน์ โอ้ยใช้ได้เลยนะ Hyper นี่ Kevlar นะ นี่ Kevlar นี่ LED เต็มระบบเลยนะครับ มีโลโก้สว่างๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับโอ้โหมันเป็น hypercar คันหนึ่งเลยแหละนะครับ ถ้ามันพันแรงม้าแน่นอนอยู่แล้วนะ ประตูเปิดขึ้นมาเป็นแบบปีกนกนะครับ เข้ามาดูด้านนี้กันนะนี่เป็นลาย Kevlar นะครับ นี่เซ็นเซอร์โหเซ็นเซอร์ลากมาถึงนี่โอ้โหดูยางดูลายแม็กดิ ได้เหมือนกันนะเนี่ยโหยาย ลายแม็กนี่สวยว่ะ นะ Hyper SSR เขียนอยู่นี่เลย นะครับมิชลิน ยาง 24535 ZR 20 เป็นยางสปอร์ตตัวเต็มด้วยนะครับ กล้องตัวนี้ก็เป็นกล้อง 540 องศานะ ไม่ใช่กล้อง 360 องศา แล้วดูตัว Kevlar ตรงนี้นะครับ มาอยู่ที่นี่หมดนะ มีเส้นสายอยู่ตรงนี้ นะครับโอ้ยให้มาแจ๋วเว้ย แจ๋วเว้ยนะครับ เข้ามาดูกันก่อนนะ นี่ Hyper SSR อยู่นี่ นะครับ มีแบชอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราปิดประตูก่อนนะครับ เราปิดเข้ามาให้เห็นว่าเฮ้ยเวลาปิดแล้วเนี่ยดีไซน์เขาเป็นแบบไหน นะครับ นะพอไล่มานะครับ ตรงนี้จะเป็น Kevlar นะไล่ Kevlar มาแล้วดู โอ้โห ดักอากาศ มีช่องดักอากาศนะ มี take อากาศตรงนี้นะครับ นี่ ข้างตรงนี้ดูยางมิชลิน 305 30 ZP 20 ตัวนี้ แปลว่าตัวนี้ขับมอเตอร์หลังเป็นหลักละนะครับ เพราะล้อหลังใหญ่กว่า นะครับ เราดูไล่ไปนะนี่สปอยเลอร์นี่เป็นสปอยเลอร์แบบ auto นะครับ วิ่งความเร็วระดับหนึ่งเขาปรับขึ้นมาอยู่แล้ว เพื่อที่จะกดรถให้มีความเสถียรมากที่สุดนะ Kevlar เว้ย Kevlar หมดทั้งแนวเลย สวยว่ะ สวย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 มาก แต่บ้านเราลูกค้าชอบไหมอะในราคา 8 ล้านไหวเปล่านะอ่ะเดี๋ยวปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดใหม่ ให้ท่านผู้ชมมาเห็นด้านหน้าก่อนว่าพอปิดเปิดแล้วเนี่ยดีไซน์รถมันเป็นแบบไหนนะครับ ในความเป็น hypercar ของเขานะ ยังไง 1,000 แรงม้าตัวนี้เนี่ยมีแน่นอน แต่ระยะทางในการวิ่งเนี่ยเราไม่ทราบ เพราะตัวนี้เป็นไฟฟ้า 100% ยังไม่รู้ว่าวิ่งระยะไกลนี่ได้เท่าไหร่ สวยนะ และการเปิดนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าคุณเปิด แล้วคุณยืนอยู่อย่างนี้ เซ็นเซอร์เขาจะกันอยู่ เขาจะไม่เปิดให้คุณนะ คุณต้องหลบมานะครับ ไม่มีใครขวางอยู่ประตูเปิดได้ นะ นี่เป็นไง เฮ้ย หลังคา Kevlar นะครับ หลังคาเป็น Kevlar ด้วยแล้วดูภายใน โอ้ท่านผู้ชมดูภายในเบาะ โอ้โห มาเต็มเว้ยตัวนี้ พวงมาลัยสปอร์ตเต็มข้อโหมดการขับขี่อยู่นี่ สกอร์แบบนี้สั่งคำสั่งนี่ตรงนี้เป็นในเรื่องของเครื่องเสียงนี่ตรงนี้เครื่องเสียงตรงนี้เป็นในเรื่องของการดูหน้าจอนี่หน้าจอ15นิ้ว หน้าจอ15นิ้วนะครับ ดูนี่โอ้โห ช่องแอร์ เบรกมือ วางแก้วน้ำ ดูดีเลยเนี่ย วางของโหโคตรดูดีเลยท่านผู้ชม8 ล้านใช่ไหม เก็บตังค์ไหวปะเนี่ยกู โหเข้ามาแบบนี้ โคตรดีเลยอะเท่มากแล้วอ๋อนี่กระจกมองหลังเป็นกล้องนะกระจกมองหลังนี่เป็นกล้องนะครับไม่ได้เป็นตัวกระจกเฉยๆอันนี้เป็นกล้องโหท่านผู้ชมมาดูนี่
ท้ายที่สุดนี้คณะผู้จัดงานต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้
ดีไซน์นี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้พบกับท่านอีกในวันพรุ่งนี้
นี่ อะไรเนี่ยล็อกประตูล็อกประตู
ขอบคุณค่ะ
อ๋อเปิดประตูตรงนี้ได้ด้วย
The Motorex Organizing team would like to thank all members of the press your presence today and look forward also to seeing you all again tomorrow.
นี่ ประตู เปิดปิดอยู่ตรงนี้ นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราปิดนะ ปิดไว้วะเนี่ย นะ โอ้โหใช้ได้เลยเว้ย
Thank you.
ใช้ได้เลยเว้ยคือมันไฮเทคมากนะท่านผู้ชมอันนี้ไฮเทคมากไฮเทคมาก โอ้ยเบาะนั่งโคตรสบายเลยตัวนี้ เขาบอกว่าถ้าใครอยากได้นะพวงมาลัยซ้ายกล้าซื้อไอออนบอกกล้าขายเหมือนกันแต่ 8-9 ล้านนะกล้าซื้อป่ะล่ะก็ว่ากันไป หัวชนอีกกู อ่ะมาเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีแนวโน้มจะขายในบ้านเรานะครับตัวนี้ Hyper HT นี่ครับอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆนี่คือตัว Hyper HT นะครับทางไอออนมีแผนที่จะผลิตและประกอบในบ้านเราในปีหน้าปลายปีอาจจะได้เห็นนะครับในสินค้าที่เป็นบ้านเราแล้วเป็นพวงมาลัยขวาแล้วตัวนี้เนี่ยที่ประเทศจีนราคาตั้งแต่ล้านหนึ่งถึง1.5 ล้าน นะครับมาบ้านเราเมื่อกี้เราได้คุยกับทางผู้บริหารนะครับบอกว่าจะนำเข้ามาในรุ่นกลางเท่านั้นนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้านบาทนี่บอกแล้วนะว่าจะประกอบและขายบ้านเราเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะอย่างน้อยๆมิติตัวถังแน่นอนเจอกับ Tesla Model Y แน่นอนเจอกับ Honda CR-V เจอกับฉางอันในตัว L07 แน่นอนดูนี่ทุกอย่างนะอัตราเร่ง0 ถึง 100 6.8 วินาทีนี่เขามี3โมเดลเห็นไหมมีรุ่นเริ่มต้นนะครับรุ่นกลางแล้วก็รุ่นขับเคลื่อน4ล้อตัวมอเตอร์คู่นะตัวมอเตอร์คู่เนี่ยแพงสุด นะครับนี่ โอ้นี่เขาบอกเป็น gull wing door นะครับแบบนี้นะ เฮ้ยโอเคนะครับระยะทางวิ่งมี600 670 770ในบ้านเราจะเอาตัว670เข้ามาทำตลาดในตัวขับเคลื่อนล้อหลังนะในตัวเริ่มต้นอาจจะไม่เอาเข้าในตัวขับเคลื่อน4ล้อไม่น่าจะเอาเข้าแต่ดูดีไซน์หน้าตานะดีไซน์หน้าตาก็ดูคล้ายๆกับ เทสลาเหมือนกันนะโอ้โหแต่นี่ โห มันเป็นคริสตัลเหมือนคริสตัลเลยเว้ยเฮ้ย โอเคนะเนี่ยตัวนี้นะครับตัว Hyper HT ปีหน้านะครับทางผู้บริหารก็บอกว่ามีหวังมาจุดเด่นอยู่ที่นี่จุดเด่นอยู่ที่ประตูเปิดเป็น gull wing แบบนี้เป็นประตูปีกนกแบบนี้ในสไตล์นี้ก็เราเคยเจอในเจ้าตัว Tesla Model X นะครับนั่งดีไหมวะดูนี่ ผมแต่มันก้าวเข้ายากว่ะ นะเข้ามาเฮ้ยเบาะปรับได้แน่นอนมันเอียงอย่างนี้เบาะต้องปรับได้อ๋อนี่ เบาะปรับได้ครับเบาะปรับได้แต่เป็น manual นะครับเบาะเป็น manual นะ นี่ครับเข้ามาแล้วนะเมื่อกี้เห็นปิดเข้ามาแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันก็มีมิติในการปิดมีเหมือนกับหลักเกณฑ์ในการปิดเหมือนกันนะนี่กรองแสงกรองแสงนะครับดี เท่ว่ะดูดิ เฮ้ย โอเคนะ โคตรดีเลยดูดิ โหเจ๋งมาก แล้วไม่เท่ากันด้วยนะแปลกดีว่ะนี่ผู้โดยสารตรงบริเวณผู้ขับนะ มันจะสูงๆหน่อย นะ แล้วบริเวณ ผู้นั่ง เอาไว้วางเท้า <laughs> ไม่มีที่วางของอันนี้ไว้วางเท้าเว้ยเอา โอเคนะแต่ดูดีนะดูเด็กโคตรเท่เลย นะ โหมาเต็มเหมือนกันอันนี้เหมือนเบนซ์อันนี้เหมือนเบนซ์นะครับอันนี้เหมือนเบนซ์เลยนะอันนี้ เฮ้ยโอเคโอเคเว้ยในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับอนาคตของไอออนก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับในเรื่องของการวางแผนการตลาดการวางตำแหน่งสินค้าต่างๆเริ่มมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นครับเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นเดี๋ยวเราไปดูในตำแหน่งของผู้ขับแต่เราจะไปดูในตำแหน่งผู้นั่งหน้าก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะ นี่แต่ประตูเกาวิงนะโอ้ตำนานกระจกนะครับเป็นไร้กรอบนะแสดงให้เห็นถึงความเป็นสปอร์ตเต็มรูปแบบอยู่แล้วแล้วดูวัสดุภายใน ไม่ได้แย่เลยนะ ล้านกว่าบาทไปได้นะตัวนี้ถ้าเกิดว่ามาใน วัสดุอุปกรณ์แบบนี้นะครับแล้วดูที่ไม่ทำอะไรไม่รู้นะหรือว่าตกแต่งให้เป็นดีไซน์เฉยๆนี่กระจกไฟฟ้านะครับกระจกออโต้ และนี่เป็น e-latch อยู่แล้วนะครับเป็นอิเล็กทรอนิกส์ในการเปิดปิดอ๋อ กดหน่อยเดียวมาเลยปิดเลยนะครับ โอเคอ่ะเป็นไฟฟ้านะเดี๋ยวดู ไฟฟ้าเฮ้ย ราคานี้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าประตูเปิดปิดไฟฟ้าทั้ง4บานเนี่ยมันจะอยู่ในรุ่นท็อปหรือเปล่าถ้าเป็นรุ่นกลางที่เป็นขับเคลื่อนล้อหลัง นะครับจะมีฟังก์ชันนี้หรือเปล่าแต่ถ้ามีฟังก์ชันนี้มา ระเบิดระเบ้อ โอ้โห นั่งโคตรดีเลย นั่งสบายนั่งสบายครับท่านผู้ชมครับนะนั่งสบาย โห เครื่องเสียง Dolby Atmos นะครับท่านผู้ชม Dolby Atmos นะใช้ระบบ Dolby Atmos ด้วยในวันนี้เนี่ยมีแค่ Mercedes-Benz เจ้าเดียวที่ใช้ Dolby Atmos อยู่นะครับ นี่มาตัวนี้เป็น Dolby Atmos แต่ผมเชื่อว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ โอ้โห สุดว่ะ นะ Wireless Charge หน้าจอนะครับพวงมาลัยเหมือนเดิมนะเป็นแบบนี้นะครับ ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ดีไซน์เขาออกมาใช้ได้นะ เนี่ยวางแก้วน้ำ2แก้ว นะครับ นี่เป็นแบบ butterfly ที่เก็บของแบบ butterfly นะ แล้วแน่นอนในความเป็นรถไฟฟ้าตัวนี้ต้องเป็นช่องใส่ของอยู่แล้ว USB-C กับ Power Outlet อยู่นี่นะครับ นี่ตัวนี้โอ้ Dolby Atmos เว้ยน่าสนน่าสน ว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในบ้านเรานะครับ นะเจ๋งนะเจ๋งใช้ได้เจ๋งใช้ได้ อ่ะปิดปะปิดปะ นี่ตัว Hyper GT นะครับก็มีการศึกษาที่จะขึ้นลายการประกอบเจ้าตัวนี้เหมือนกันนะครับในบ้านเราแต่ความเป็นไปได้เนี่ยอยู่ที่ HT มากกว่าตัว SUV มากกว่า เพราะว่า GT เนี่ยเขายังมองว่าตลาดมันเล็กอยู่นะครับดูดีไซน์นะเดี๋ยวดูสเปคเขานะ เป็นแพลตฟอร์มใหม่ด้วยนะครับประตูหน้าปีกนกโรงภาพยนตร์เคลื่อนที่เลยนะตัวนี้เขาบอกนี่ลำโพงพรีเมียม 23 จุด Dolby Atmos โอ้โห0 ถึง 104 วินาทีนะครับขับเคลื่อนล้อหลังอยู่แล้วแบบนี้ นะครับแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ 15 นาทีเนี่ยวิ่งได้ไกล 450 กิโล แล้วดูระยะทางเขา 560 710 710 โอ้โห วิ่งดีเว้ย นะอัตราเร่ง0ถึง100 6.5 4.9 4.9 นะครับเขามี GT 650 GT 710 แล้วก็ GT 710 เหมือนกันแต่นี่เป็น RWD ก็คือขับเคลื่อนล้อหลังแบบซูเปอร์แล้วก็เป็นขับเคลื่อนล้อหลังแบบ Super Max ตัวนี้ก็คือแรงที่สุด หน้าตาออกสปอร์ตหน่อยๆ ยังไม่ได้ กากัดมากมายนะ ผมมองตัวนี้ยังสปอร์ตพอดีพอดี ว่าน่าจะสปอร์ตกว่านี้อีกหน่อยนะมิน่าล่ะทางไอออนเขาบอกว่าตัวนี้ยังไม่ประกอบไทยหรอก ประกอบไทยเอาตัว SUV ตัว HT ประกอบมากกว่านะครับ ก็ปลายปีหน้าได้เห็นกัน ประตูเป็นปีกนกอยู่แล้วนะครับ เป็นปีกนกขึ้นมาคู่หน้าเป็นปีกนกขึ้น นะครับ ก็ว่าไปก็แปลกๆนะ เป็นประตูปีกนกก็ดีไซน์แล้วแต่ความชอบ เพราะประตูด้านหลังเนี่ย มันเป็นประตูแบบธรรมดา เนี่ยนะมันเป็นประตูแบบธรรมดา แต่พอประตูหน้ามันเป็นประตูปีกนกเนี่ย เวลา เปิดมันก็เลยดูแปลกๆ แต่ดีไซน์ถ้าเกิดนั่งสองคนออกมามันก็เป็นสปอร์ตเต็มขั้นดีนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วล่ะนะยางหลัง 235 50 ZR 18 นะครับดู มีสปอยเลอร์ ไฟท้ายแบบนี้ สวยดี สวยดี นะครับ ในวันนี้นี่ ไฟฟ้า นะ เยอะดีเยอะดีนะครับแบบนี้ นะนี่คือเทคโนโลยีของ Aion ในบ้านเรานะครับทาง Aion เนี่ยเขาก็บอกแล้วนะครับผมได้สัมภาษณ์ทางผู้บริหารของเขามาเขาก็บอกว่าปีหน้าเนี่ยตั้งเป้าขายที่ค่อนข้างจะท้าทายนะครับคือ 20,000 คันในปีหน้าเดี๋ยวลองติดตามดูครับว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะโมเดลต่างๆที่จะมาขายในบ้านเราจะมีทั้งหมด4โมเดลด้วยกันเดี๋ยวผมจะรายงานให้แฟนๆได้รับทราบต่อไปนะครับว่ามีโมเดลอะไรบ้างนะครับแต่ตัวนี้นี่คือเทคโนโลยีที่สุดๆของเขาแล้ว Hyper SSR 8 ล้านบาทสนใจหรือเปล่าแต่เป็นพวงมาลัยซ้ายนะไม่มีแผนขึ้นพวงมาลัยขวาถ้าคุณอยากซื้อและขับพวงมาลัยซ้ายเท่ๆกับม้า 1,000 แรงม้าก็โอเคไม่อยากขับป๊อตไม่อยากขับไทคานมาลองดูตัวนี้ได้หรือเปล่าแล้วแต่แฟนๆครับว่าชอบหรือไม่ชอบแต่บอกได้เลยว่าเทคโนโลยีเขามาเต็มเหมือนกันกับความเป็นไอออนปีหน้าตั้งเป้า 20,000 คันเรามาดูกันว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนส่วนจะมีรุ่นไหนประกอบบ้างติดตามได้ทางเว็บไซต์ของ autolifethailand.tv ครับเดี๋ยวผมจะไปรายงานให้แฟนๆได้รับทราบนะครับว่าบทสัมภาษณ์นั้นเป็นอย่างไรและรายละเอียดของเขามีอะไรบ้างรวมถึงในเรื่องของ dealer ศูนย์บริการด้วยว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาในการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ